ครอบครอง ทำไมพี่ถึงต้องหาไอ้เจ้าตัว B-King มา
โดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมเป็นคนชอบซูซูกิอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็มี Hayabusa อยู่แล้ว
ครับ
และทีนี้มาอยู่วันหนึ่งเราก็แบบ เราเคยเห็นแต่ในโปสเตอร์นะครับ ว่าเอ๊ะ B-King อ่ะมัน เรามีสปอร์ตแล้วเราก็อยากมี naked ครับ ก็เลยตามหาจนมาวันหนึ่งก็เจอคันนี้ครับ choice ของผมไม่มีอะไรเลย ผมเจอแต่รถท่อแต่ง แต่ choice ผมอ่ะก็คือผมอยากได้ท่อเดิม แค่นั้นเองพี่ครับ
มันคือการได้ครอบครองตัวสุดที่มันสุดแล้วในความชอบของเราอ่ะ
ใช่ครับก็คือชื่อตรงตัวเลยครับ B-King ก็มัน King จริงๆครับสำหรับตัว naked นะครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับ สวัสดีครับ
รบกวนพี่เอกแนะนำตัวครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกยีรถเก่าครับ
พี่เอกครับรุ่นนี้คือ
รุ่นนี้คือ Suzuki B-King ครับ1,300
ผมเข้าใจถูกไหมว่ามันก็คือ Hayabusa
คนจะมองว่าเป็น Hayabusa ครับ ก็ จะถามว่าเป็น Hayabusa ไหมก็ไกลๆเป็น Hayabusa ในสไตล์ naked ครับ
แล้วสิ่งที่มันแตกต่างกันคือ
สิ่งที่มันแตกต่างก็คือก็รูปทรงนะครับ อันดับแรกเลย ทุกคนก็จะมองว่าไม่ใช่ Hayabusa แต่จริงๆแล้วอ่ะ Suzuki B-King เนี่ยคือเขาใช้ระบบเครื่องยนต์นะครับของ Hayabusa ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของ Hayabusa Gen 2 ครับผม จุดเด่นของ B-King นะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยอ่ะก็คือท่อที่ใหญ่แล้วก็รูปทรงจะเหมือน หุ่นยนต์
ครับ
ครับที่เขาทำมาอวบ ใหญ่ครับ อย่างระบบระบายความร้อนนะครับ ก็ยังคงเป็นทั้งหม้อน้ำแล้วก็ oil นะครับ ระบบเบรกก็ยังเป็น manual ยังไม่มี ABS นะครับ ส่วน swing arm ก็เปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ใช้ของ Hayabusa นะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรม ก็คือเฟรมตัวรถนะครับ ก็เป็นเฟรมของ B-King เอง ไม่ใช่เฟรมของ Hayabusa
แล้วเรื่องโหมดฟังก์ชัน
โหมดฟังก์ชันก็จะเหมือน Hayabusa ใน Gen 2 ครับ ก็จะมีทั้งโหมด AB เหมือนกันครับ ก็ยังคงใช้เอาง่ายๆ ใช้ระบบไฟสายไฟกล่องไฟ แล้วก็เครื่องยนต์ของ Hayabusa
ส่วนสภาพตอนที่พี่เอามาทีแรกเป็นยังไงบ้างคันนี้
สภาพเหรอครับ สภาพก็จะ สภาพประมาณนี้เลยครับพี่ก็อาจจะมีมาปรับแต่งในเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะเป็นรถจอด นะครับ ก็อาจจะมีมาล้างถังถ่ายของลงของเหลวครับ แล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ
ซึ่งคอนเซปต์คันนี้ก็คือเดิม
เดิมครับ เพราะว่าผมชอบโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบเก็บรถเดิมๆ
B-King
B-King แทบจะไม่ต้องดูแลมากเลยครับ ก็เหมือนซูซูกิทั่วไปซูซูกิจะมีความโดดเด่นก็คือความทนทานของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ ก็แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำตามระยะครับ
แล้วการใช้งานทุกวันนี้นี่สมมุติว่าถ้ามีคนอยากใช้บ้างมีอะไรจะแนะนำเขาบ้าง
ถ้ามีคนอยากใช้บ้าง จริงๆแล้วอ่ะ Suzuki B-King อ่ะถ้าเทียบกับ Suzuki B-King แล้วก็ Haya นะครับ Suzuki B-King อ่ะ เขาจะค่อนข้างหนักในส่วนของช่วงหน้า เขาจะไม่พิ้วเหมือน Hayabusa นะครับ ส่วนคนที่อยากจะใช้ B-King นะครับ ต้องลอง เขาเรียกว่าอะไร ลอง test ได้ก่อน ครับ
คือความเคยชินจากการขี่ฮายาเดิมเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ใช่ครับ เปลี่ยนแปลงมากเลยครับ ไ
ไม่บ้างอ่ะ
ม่บ้างก็ <laughs> โอ้เยอะมากครับ เพราะว่าการควบคุมเขาอ่ะจะไม่เหมือน Hayabusa เลย Hayabusa จะเบาความรู้สึกจะให้ความรู้สึกเบากว่าผิวกว่าครับ แต่กับ B-King เนี่ยจะช่วงหน้าเขาจะหนัก ลมยางหน้าต้องตึงกว่าปกติครับ
ซึ่งก็ต้องใช้ทักษะ
ใช่ครับ ต้องใช้ทักษะใช้ความเรียนรู้กับตัวรถมากมากนิดนึงครับ ถึงจะเข้าใจเขา
แล้วเรื่องการดูแล
แทบจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับพี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเช็คแค่น้ำมันตามระยะ ครับแค่นั้นเองแล้วก็ดูแลในเรื่องของกรองอากาศนะครับ แล้วก็ยางอะไรพวกนี้ครับปกติทั่วไปเหมือนรถทั่วไปเลย แทบจะไม่ได้ไป modify หรือทำอะไรกับเครื่องยนต์เลย
รุ่นนี้ยังมีขายในศูนย์ไหมฮะ
รุ่นนี้ไม่มีขายในศูนย์ครับ ครับเคยมี นำเข้ามาขายที่ประเทศไทยนะครับ ในช่วงของการถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีแดงครับ ก็ขับขี่โดยอนันดาครับ
ครับ ราคาตามท้องตลาดอยู่ประมาณ
ราคาตอนนี้ตามท้องตลาด อยู่ประมาณ 200,000 บวกลบนิดหน่อยครับแล้วก็
ครับ
ขึ้นอยู่กับตามความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายครับ
ครับผมโอเคสำหรับคนที่อยากจะติดตามรถของพี่เอกแล้วก็
ครับ
กิจกรรมที่พี่เอกจัดสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างพี่
ครับก็ติดตามได้ทางเพจยีรถเก่าครับ ภาษาไทยเลยครับ ยีรถเก่าครับ ก็ติดตามมีทั้งกิจกรรม meeting มีทั้งกิจกรรม track day ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เอกมากครับพี่
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ